สิ่งที่ผมลงทุนไป ในพื้นดินที่นี่ วันนี้ก็สามารถที่จะได้ใช้ผลประโยชน์ เวลาที่ผมสูญเสียไปกับที่นี่ กลับเกิดการพัฒนาขึ้น ความผิดพลาดที่ผมเจอในที่นี่ มันกลับสอนให้ผมได้รู้วิธีการ ในการที่จะวางแผน ในการที่จะค่อยๆศึกษา ความผิดหวังที่นี่ มันสอนให้ผมได้รู้จักคำว่าผมต้องรอคอย ความสำเร็จที่ผมเห็นที่นี่ มันสอนให้ผมรู้จักวิธีการ ที่ผมจะก้าวเดินในอนาคต ผมพูดเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ FC ให้ท่านผู้ชม ได้กลับมามองตัวเอง ผมเชื่อว่าทุกคน มีต้นทุนในตัวเรา ต้นทุน ที่เรามีอาจแตกต่างกัน บางคนมีต้นทุนเป็นเงิน บางคนมีต้นทุนเป็นที่ดิน บางคนมีต้นทุนเป็นความรู้ บางคนมีต้นทุน มีนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาต้นทุนที่เรามีอยู่ มาพัฒนา เอาจุดแข็งที่เรามี ค่อยๆใช้จุดแข็ง เริ่มต้นวางแผน ผมเชื่อว่าพวกเรามีโอกาสที่จะสร้างอนาคตใหม่ได้ แต่วันนี้ ถ้าพวกเราคิดแต่จะไปหาทุนใหม่ เราต้องเสียเวลากับการไปหาทุนใหม่อีกนานแค่ไหน กับมันจะดีแค่ไหนที่เรากลับมามองต้นทุนในตัวเรา อะไรที่จะหยิบ มาสร้างอนาคตได้ ผมอยากให้พวกเรารีบหยิบมันออกมา ไม่เช่นนั้นมันจะสายเกินกว่าที่พวกเราจะกลับมาพัฒนาต้นทุนที่เรามีได้4 ปีที่ผ่านมา ถ้าวันนั้น ผมไม่ตัดสินใจที่จะมาเลี้ยงวัวที่นี่ ภาพบรรยากาศเหล่านี้พวกเราคงไม่เห็น แต่เพราะผมตัดสินใจที่จะพัฒนาที่ดินที่นี่ ที่เป็นมรดกของคุณแม่ มันก็เลยทำให้ผม ได้เริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไปถึงพวกเรา อยากให้พวกเรากลับไปมองตัวเราเอง กลับไปดูต้นทุนในตัวเรา และกลับรีบไปพัฒนาต้นทุนเหล่านั้น ให้มันยิ่งมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เวลาณขณะนี้ 8 นาฬิกา ผมนั่งอยู่ที่โคกหนองนาของผมนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณแปลงหญ้า ปัจจุบันผมได้เอา ต้นลำไยมาปลูกนะครับ วันนี้การที่มาโคกหนองนาแต่เช้า เพราะว่าต้องการที่จะมารดน้ำต้นลำไย แล้วก็มาทำการให้อาหารปลา เพื่อที่จะได้กลับไปทำงานส่วนของการพัฒนาสวนพุทรานะครับ วันนี้จะทำการเทคานคอดิน ที่จะทำเป็นร้านเสริมสวยนะครับ ก็เลยรีบออกมาที่โคกหนองนา มาที่โคกหนองนา มาเห็นความสวยงามของธรรมชาติ มาเห็นแสงแดดตอนเช้าๆ มาเห็นหมอก ที่ลงมา ต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื้น สายลมและแสงแดดนะครับ ก็ช่วยทำให้ ผมสบายใจมากขึ้น รู้สึกมั่นใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกัน อะไรที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามวิกฤตไปได้ พวกเราก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วยให้ข้อคิดช่วยให้คำแนะนำ ในการที่พวกเราจะเริ่มต้นสร้างอนาคตสร้างชีวิต ในวันที่พวกเรา ไม่เหลือทุนอะไรที่มาก ในวันที่พวกเราเจอวิกฤต พวกเราจะกลับมาสร้างอนาคตอย่างไร ผมคิดว่านี่คือคำถามที่ดีนะครับ เพราะปัจจุบันมีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ชีวิต กำลังเจอปัญหา และก็กำลังหาทางที่จะหลุดพ้นจากปัญหานั้น แต่หลายๆคนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผมอยากที่จะเอาสิ่งที่ผมเห็นที่โคกหนองนานี่ ที่ผมได้นั่งอยู่ตรงนี้ และผมอยากที่จะเอาเรื่องราวต่างๆมาประยุกต์ใช้กับการที่เราจะเริ่มต้นกลับมาสร้างอนาคต วันที่ผมเดินทางกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านที่นี่ เมื่อ4 ปีที่ผ่านมา บริเวณนี้ เป็นป่าไผ่ มีหญ้าคาขึ้นรกไปหมด ผมเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการแผ้วถาง มาจัดการพื้นที่ เพราะจากอดีต คุณพ่อผมก็ไม่ได้มาดูแลอะไรมากบริเวณนี้ เพียงแค่ทำนา พี่ชาย คนรู้จักมาดู ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่ามาทำเลยคุณหมอ มันไม่คุ้มหรอก มันทำไม่ได้หรอก แต่ผมกลับเชื่อมั่นว่า พื้นดินที่มันมีคุณค่า ถ้าเราปรับปรุงมัน ใส่สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์เข้าไป มันย่อมเห็นสิ่งที่แตกต่างเจริญเติบโตขึ้นมา ช่วงแรก4 ปีแรกที่ผมลงทุนกับที่นี่ ผมมาสร้าง ฟาร์มวัวอยู่ที่นี่มาสร้างคอกวัว ผมย้ายวัวมาเลี้ยงอยู่ที่นี่ เกือบ30 ตัวนะครับ ผลที่ได้รับ กลับไม่เป็นดังที่ผมคาดหวังเลย วัวผมที่มาที่นี่ ก็มาเจอปัญหาเรื่องของ สัตว์ที่กัดกินเลือดวัว ผมย้ายวัวมาอยู่ที่นี่ วัวผมก็ประสบปัญหานั่นก็คือ โรคที่มาจากแมลงที่มาดูดเลือดวัวนะครับ ก็ทำให้วัวป่วย ก็ทำให้เกิดการสูญเสียวัว ทั้งวัวป่วยวัว ล้มนะครับเป็นจำนวนมากเลย หลังจากนั้นมา ราคาวัวก็ตกต่ำ สิ่งที่ผมลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววัว และก็ โรงเรือน ถ้าคิดเป็นกำไรขาดทุน ผมก็ขาดทุนครับ เงินที่ลงทุนไป หายไปกับการลงทุน ผมหยุดการเลี้ยงวัว ผมก็จ้างรถไถ เข้ามาพัฒนา ท้องนา ให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะเลี้ยงปลา ปีแรก รถไถ ดันคันดินมันก็ได้ไม่สูง ผมก็ไม่มีประสบการณ์ หน้าฝนมีน้ำเต็ม น้ำล้นถนนล้นคันนานะครับ แต่พอหน้าแล้ง น้ำก็หายไปจนไม่เหลือ ปีต่อมานะครับ ปีที่3ผมได้จ้างรถแมคโคร เข้ามาขุด ทำให้เกิดเป็นบ่อเกิดขึ้น ทำให้มีบ่อกักเก็บน้ำ และเมื่อผมเห็นน้ำ ที่อยู่เต็มบ่อ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการที่ผมได้เริ่มเลี้ยงปลา เดือนนี้ เดือนกุมภาพันธ์ ท้องไร่ท้องนาที่อยู่โดยรอบแห้งแล้ง แต่โคกหนองนาของผม ยังมีความเขียวขจี ยังมีน้ำ เต็มพื้นที่ ยังมีปลา แต่ปัจจุบัน ผมไม่ได้เลี้ยงวัวแล้ว พื้นที่แปลงหญ้าตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่ผมอยากจะรู้ว่ามันจะสามารถปลูกพืชขึ้นได้หรือไม่ ผมก็เลยเอาต้นลำไยมาปลูก ก็มีตายบ้าง อยู่รอดบ้าง แต่สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรครับ ผมเห็นพัฒนาการของต้นที่มันเจริญเติบโต ผมคิดว่าหน้าแล้งนี้ก็น่าจะรอด แล้วก็ดูแนวโน้มแล้ว ก็คงมีต้นลำไยที่หลงเหลือพอสมควร โรงเรือนคอกวัวที่ผมได้สร้างขึ้น ปัจจุบันผมก็มีการวางแผน ที่จะรื้อคอกวัวในบางส่วนออก จะคงไว้เฉพาะส่วนบริเวณที่จะทำเป็นเพิงพัก หรือบ้านพักในอนาคต โครงไม้ เสา หลังคา ก็จะถูกนำไปพัฒนาต่อที่จูจุปาก สิ่งที่ลงทุนไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว มันก็คือต้นทุน ที่ผมสามารถที่จะเอามาต่อยอดในปัจจุบัน สิ่งที่ผมลงทุนไปในพื้นดินที่นี่ วันนี้ก็สามารถที่จะได้ใช้ผลประโยชน์ เวลาที่ผมสูญเสียไปกับที่นี่ กลับเกิดการพัฒนาขึ้น ความผิดพลาดที่ผมเจอในที่นี่ มันกลับสอนให้ผมได้รู้วิธีการในการที่จะวางแผน ในการที่จะค่อยๆศึกษา ความผิดหวังที่นี่ มันสอนให้ผมได้รู้จักคำว่าผมต้องรอคอย ความสำเร็จที่ผมเห็นที่นี่ มันสอนให้ผมรู้จักวิธีการ ที่ผมจะก้าวเดินในอนาคต ผมพูดเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ FC ให้ท่านผู้ชม ได้กลับมามองตัวเอง ผมเชื่อว่าทุกคนมีต้นทุนในตัวเรา ต้นทุนที่เรามีอาจแตกต่างกัน บางคนมีต้นทุนเป็นเงิน บางคนมีต้นทุนเป็นที่ดิน บางคนมีต้นทุนเป็นความรู้ บางคนมีต้นทุน มีนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาต้นทุนที่เรามีอยู่มาพัฒนา เอาจุดแข็งที่เรามี ค่อยๆใช้จุดแข็ง เริ่มต้นวางแผน ผมเชื่อว่าพวกเรามีโอกาสที่จะสร้างอนาคตใหม่ได้ แต่วันนี้ ถ้าพวกเราคิดแต่จะไปหาทุนใหม่ เราต้องเสียเวลากับการไปหาทุนใหม่อีกนานแค่ไหน กับมันจะดีแค่ไหนที่เรากลับมามองต้นทุนในตัวเรา อะไรที่จะหยิบมาสร้างอนาคตได้ ผมอยากให้พวกเรารีบหยิบมันออกมา ไม่เช่นนั้นมันจะสายเกินกว่าที่พวกเราจะกลับมาพัฒนาต้นทุนที่เรามีได้ 4 ปีที่ผ่านมา ถ้าวันนั้นผมไม่ตัดสินใจที่จะมาเลี้ยงวัวที่นี่ ภาพบรรยากาศเหล่านี้พวกเราคงไม่เห็น แต่เพราะผมตัดสินใจที่จะพัฒนาที่ดินที่นี่ ที่เป็นมรดกของคุณแม่ มันก็เลยทำให้ผมได้เริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไปถึงพวกเรา อยากให้พวกเรากลับไปมองตัวเราเอง กลับไปดูต้นทุนในตัวเรา และกลับรีบไปพัฒนาต้นทุนเหล่านั้น ให้มันยิ่งมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะกลับมายืนใหม่ สามารถที่จะกลับมาสร้างชีวิตได้ ผมขอให้กำลังใจสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ